แรงงานได้เฮเคาะแล้วปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็นวันละ 400 บาทใน 10 จังหวัดท่องเที่ยวนำร่อง เริ่มวันที่ 13 เมษายนนี้นะครับ โดยคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 นะครับ ได้ประชุมพิจารณาการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การบริการโรงแรมและที่พักในพื้นที่ 10 จังหวัดนะครับ ซึ่งที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ล่าสุด เห็นชอบการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประเภทกิจการโรงแรม เพื่อใช้สำหรับนายจ้างและลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบการประเภทกิจการโรงแรมระดับ 4 ดาวขึ้นไป และมีลูกจ้างตั้งแต่ 50 คนขึ้นไป โดยให้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นวันละ 400 บาท และให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน 2567 นี้เป็นต้นไปนะครับนำร่องในเขตพื้นที่ 10 จังหวัดได้แก่ 1. กรุงเทพมหานคร เฉพาะเขตปทุมวันและเขตวัฒนา 2. จังหวัดกระบี่ เฉพาะเขตองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนาง 3. จังหวัดชลบุรี เฉพาะเขตเมืองพัทยา 4. จังหวัดเชียงใหม่ เฉพาะเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ 5. จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เฉพาะเขตเทศบาลหัวหิน 6. จังหวัดพังงา เฉพาะเขตเทศบาลตำบลคึกคัก 7. จังหวัดภูเก็ต 8. จังหวัดระยอง เฉพาะเขตตำบลบ้านเพ 9. จังหวัดสงขลา เฉพาะเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ และ 10 จังหวัดสุราษฎร์ธานี เฉพาะเขตอำเภอเกาะสมุยนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ ขณะที่ธุรกิจการให้บริการที่พักแรมมีการขยายตัวสูงอย่างต่อเนื่อง และ 10 พื้นที่ใน 10 จังหวัดนำร่องนี้เป็นพื้นที่ที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงนะครับ ทางคณะกรรมการค่าจ้างจึงได้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประเภทกิจการโรงแรมครั้งนี้ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ ในการนำร่อง 10 จังหวัดในเขตพื้นที่นี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องแรงงานนะครับ